วันนี้ก็จะมานำเสนอ 6 นายกที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี นายสมัคร สุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนในการเลือกตั้งประจำปี 2550 และได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 25 ต่อมานายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สวสรรหาและคณะ 40 สว ได้มีการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าการจัดรายการชิมไปบ่นไปและยกโขยง 6 โมงเช้าของนายสมัคร สุนทรเวชกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 267 ที่ห้ามนายกรัฐมนตรีให้ดำรงตำแหน่งใดๆ ในห้างหุ้นส่วนหรือองค์กรที่ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งหากำไร หรือรายได้มาแบ่งปันกัน หรือเป็นลูกจ้างของบุคคลใดหรือไม่ ต่อมาวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2551 คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 9-0 เสียง ตัดสินว่าการที่นายสมัคร สุนทรเวชเป็นพิธีกร 2 รายการนี้ กระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญ